จากอาการไฟเลี้ยวไม่กระพริบครับ ตอนแรกก็กระพริบดีๆอยู่ครับ ไฟเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ลองปรับตั้งที่รีเลย์ดูครับ
อัน เฮ้ยลงเอาวัดที่เอามาให้วัดเบิ่งแล้วบ่ได้เอามา ฮะวัดซ้ายได้ที่นี่แม่นบ่
อืม
สายวิทยุนะมัน มันบอกเขาเสียบ ช็อตวังคนดับไฟนี่ ดับไฟ เฮ็ดสายไฟฟ้านี่ ไปเจียวรถปุ๊บปุ๊บ ไปเลย
หมอเม็ด
บอกเขาเลย
หมอเม็ด
หรือสายวิทยุ
อืม
สายไม้เสียบ
เหมือนเดิมครับ
ป่า
เดี๋ยวลอง
แต่ว่า
เดี๋ยวลองเปลี่ยนรีเลย์ใหม่ครับ
วิทยุนั้นซื้อทานมาใส่มันก็ดังได้หรอก แต่ซ้ายนี่เสียบก็ได้
มันไม่
เราก็ทางสูงนู่น
รีเลย์ตัวใหม่ครับ
สูงตรง
ที่นี่ก็กูอาจีอาจีก็อาจจะปอกอาจีเลยวะ
สมุดนอนแย่ครับทางโกงสุด โยมแม่จะเอาตุกพุ่นกูหารัดเนา
ปัดเปียกนะปัดตุ้ยนะ
ดูอยู่
กระพริบนะครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วเร่งดูครับ
แย่ เป็นเจ้าเนี่ยเอาเนี่ยไอ้
อืม
ว่าจะช็อตอีกหรือเปล่าครับ
ปัดตัวเน่าก็ ลกโยง
โจ้หาแต่ กระเดบุญงาน เป็น
เอาจับ
บางทีมองหาตัวตัวเป็นตัวมันตัวมันตัวที่เนี่ย
เฮ้ย เรียนการเนี่ยเลยมา มามาเลย
เดี๋ยวเราจะมาแกะรีเลย์นี้ดูครับ
ว่าจะมาดูเห็น
โอ้มันช็อตวะนี่ไม่ไหม้ใดนี่
เนาะ
ส่วนให้เจ้าส่วนมุกเยียงในหันใน
มันติดแต่มันบอกกระพริบ มันใหม่มันนาสะพัดมันใหม่บ่ได้จะได
อ่า เรา ว่า
ติด
ตรงมันหอดคุณ
ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่เสียนะครับเป็นตัวใหม่ครับใส่ไปแล้วก็เกิดการ
เรา เราเป็นไงเราตู้เตี้ยเรา
ช็อตอีกเลยเปลี่ยนใหม่อีกตัวนี้ครับ
เวลนึง
ไหนภาษาเรียนไม่หมดบอกเกียนอยู่ตรงนี้
นี่โอกาส
เกียน
จะวัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
เออใช้เอาเกี้ยนไปใส่
กลับมาที่ย่านเสียงครับ
โอ้
ตัวที่ใช้อยู่ที่ใช้ได้นะครับตัวที่ใช้ได้ ตัวนี้จะไม่มีเสียงดังนะครับ เพราะว่า หน้าคอนแทคเขายังไม่ทำงานครับ ตัวนี้ตัวที่พังครับ หน้าคอนแทคเขาคงจะติดกันตลอดเวลาครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูครับ โอ้ยมันบ่แม่นแบบขดลวดตัว เราแก้ไขไม่ได้นะครับ